สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า วันนี้เราจะพูดถึงคำถามที่หลายคนอาจกำลังคิดอยู่ในใจคำถามที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งที่สุดในยุคเศรษฐกิจผันผวนแบบนี้ ยังมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งได้อยู่ไหมในยุคแบบนี้ ยุคที่ค่าครองชีพสูงขึ้นทุกวัน ยุคที่เงินเฟ้อกัดกินกำลังซื้ออย่างเงียบๆ ยุคที่หลายคนรู้สึกว่าทำงานแทบตาย แต่เงินเก็บกลับไม่ขยับขึ้นเลย คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่โชค แต่อยู่ที่วิธีคิดและวิธีลงมือทำ ตอนที่ 1 แรงผลักดัน ต้นทางของความมั่งคั่ง ทุกความสำเร็จทางการเงินเริ่มจากแรงผลักดันภายในใจ แรงผลักดันคือเชื้อเพลิงที่ผลักให้คนธรรมดา กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ผู้ร่วมเสวนาหลายคนพูดตรงกันว่า แรงกระหายหรือ drive สำคัญกว่าเงินทุนเริ่มต้น เพราะต่อให้เริ่มจากศูนย์ แต่ถ้ามีแรงผลักดันมากพอ คุณจะหาวิธีได้เสมอ บางคนเริ่มต้นจากความเจ็บปวด ถูกดูถูก ถูกมองว่าไม่มีวันสำเร็จ แต่พลังนั้นกลับผลักให้เขาทำงานหนักกว่าเดิม10 เท่า และเมื่อเขาสามารถหาเงินด้วยมือของเขาเองได้ เขาจะไม่กลัวความจนอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าถ้าเคยทำได้ครั้งหนึ่งก็ทำได้อีก แรงผลักดันทำให้เราตื่นเช้าและไม่ยอมแพ้ มันคือจุดเริ่มต้นของทุกความมั่งคั่งที่แท้จริง ตอนที่ 2 ความรู้คือสินทรัพย์ที่ไม่มีวันด้อยค่า ในยุคที่เงินอาจเสื่อมค่า ความรู้คือสิ่งเดียวที่มีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะความรู้เปลี่ยนเป็นเงินได้ แต่เงินเปลี่ยนกลับมาเป็นความรู้ไม่ได้เสมอไป คนที่พยายามเก่งขึ้นทุกวัน คือคนที่เพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง และในโลกที่แข่งขันสูง ความรู้คือเกราะป้องกันวิกฤตที่ดีที่สุด มีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ อย่าประหยัดกับสิ่งที่เพิ่มพูนสมอง เรามักลังเลที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้อหนังสือดีๆ หรือคอร์สเรียน แต่กลับใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย ทั้งที่จริงแล้ว ความรู้เพียงเล่มเดียวอาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณได้ทั้งชีวิต ตอนที่ 3 เงินคือพลังงานของโลกทุนนิยม ผู้เสวนาท่านหนึ่งพูดไว้อย่างตรงไปตรงมาว่า เงินทำได้เกือบทุกอย่างยกเว้น ซื้อความตาย ฟังดูแรงแต่จริงครับ เพราะเงินคือพลังงานที่ทำให้ทุกอย่างขับเคลื่อน เงินช่วยให้คุณเข้าถึงการรักษาดีๆ ช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ และช่วยให้คุณมีทางเลือก แต่เงินจะมีค่าก็ต่อเมื่ออยู่ในมือของคนที่ใช้เป็น เงินในมือของคนไม่มีเป้าหมายคือเครื่องมือแห่งหายนะ แต่เงินในมือของคนมีปัญญาคือเครื่องมือสร้างความมั่งคั่ง ตอนที่ 4 เงินเฟ้อศัตรูที่มองไม่เห็น หนึ่งในหัวข้อใหญ่ของการเสวนาคือ เงินเฟ้อ ภัยเงียบที่ทำให้คนส่วนใหญ่จนลงโดยไม่รู้ตัว แม้ตัวเลขทางการจะบอกว่าเงินเฟ้ออยู่ที่ 1-2%แต่ในความเป็นจริง ราคาข้าวของที่เราซื้ออยู่ทุกวันนั้นมันแพงกว่านั้นมาก บางคนประเมินว่าเงินเฟ้อจริงอาจแตะระดับ 8-10%ต่อปี ลองคิดดูครับ ถ้าเงินเฟ้ออยู่ที่ 10%ต่อปี แปลว่าใน 5 ปีข้าวของที่เคยซื้อได้ 1,000 บาท ต้องใช้เงิน 1,600 บาท เพื่อซื้อของเท่าเดิม และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการออมเฉยๆ จึงไม่พออีกต่อไป เพราะเงินในบัญชีคุณกำลังเสื่อมค่าทุกวัน คำตอบเดียวที่จะชนะเงินเฟ้อได้คือ ต้องทำธุรกิจเป็นหรือลงทุนเป็น ตอนที่ 5 รายได้ไม่พอหนี้ไม่ลด ปัญหาคนไทยทั้งประเทศ คนไทยจำนวนมากคิดว่าปัญหาคือหนี้สิน แต่ผู้เสวนามองว่าปัญหาที่แท้จริงคือ รายได้ไม่พอ เพราะถ้ารายได้คุณมากพอหนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่คนส่วนใหญ่กลับใช้เงินเกินรายได้ จึงไม่มีเงินเหลือไปลงทุน และต้องวนอยู่ในวัฏจักรเดิม ในโลกของทุนนิยมมีเพียงสองทางเท่านั้น คือใช้เงินทำงาน หรือทำงานใช้เงิน และคนส่วนใหญ่ติดอยู่ในแบบหลัง ตอนที่ 6 กลยุทธ์การลงทุนในยุคใหม่ 1. คริปโตเคอเรนซีคริปโตเป็นสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโตมากที่สุดในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แต่ก็เป็นสินทรัพย์ที่ผันผวนที่สุดเช่นกัน นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในตลาดนี้ไม่ได้เทรดบ่อย แต่ใช้กลยุทธ์ DCA ลงทุนสม่ำเสมอทุกเดือน และถือระยะยาว พวกเขาไม่ได้ใช้ leverage ไม่ได้เล่นเก็งกำไรระยะสั้น แต่เชื่อมั่นในเทคโนโลยีและแนวโน้มของอนาคต ยกตัวอย่างเช่น Bitcoin หรือ Solana หากคุณถือครองยาวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ผลตอบแทนที่ได้อาจมากกว่าการลงทุนแบบอื่นหลายสิบเท่า และในโลกของคริปโตยุคใหม่ สินทรัพย์แบบ RWA Real World Assets กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เพราะเป็นการนำสินทรัพย์จริง เช่น ตราสารหนี้หรืออสังหาริมทรัพย์ มาค้ำประกันสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อสร้างสภาพคล่อง นี่คือจุดที่เทคโนโลยีและการเงินเริ่มหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์ 2. หุ้น หุ้นยังคงเป็นสินทรัพย์หลักของนักลงทุนเน้นคุณค่า หุ้นเติบโตคือ growth stocks เหมาะกับการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว เพราะบริษัทเหล่านี้มีศักยภาพโตเกินตลาด เช่น Amazon Tesla หรือในไทยอย่างหุ้นเทคโนโลยีที่กำลังขยายตัว หุ้นปันผลคือ dividend stocks เหมาะกับการรักษาความมั่งคั่งในระยะยาว เพราะแม้ตลาดผันผวน แต่กระแสเงินสดจากปันผลคือรายได้ที่มั่นคง เมื่อพอร์ตของคุณใหญ่ขึ้น หุ้นปันผลจะกลายเป็นเครื่องผลิตเงินอัตโนมัติ ที่ทำให้คุณมีอิสระทางการเงินอย่างแท้จริง 3. ตราสารหนี้หรือ debt instruments หลายคนมองข้ามสินทรัพย์นี้ แต่จริง ๆ แล้วตราสารหนี้สามารถสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงได้มาก นักลงทุนท่านหนึ่งเล่าว่า เขาลงทุนในตราสารหนี้ของบริษัทเอกชน ที่ให้ผลตอบแทนประมาณ 6.5 ถึง 7%ต่อปี แล้วนำตราสารหนี้นั้นไปค้ำประกัน เพื่อกู้เงินสกุลที่ดอกเบี้ยต่ำ เช่นสวิสฟรังที่ 1%จากนั้นนำเงินที่กู้ได้ไปลงทุนใน private equity อย่างศูนย์การแสดงข้อมูล ได้ผลตอบแทนรวมเฉลี่ยปีละ 12-18%นี่คืออศิลปะของการใช้เงินต่อเงิน 4. อสังหาริมทรัพย์ หรือ real estate อสังหายังคงเป็นสินทรัพย์คลาสสิกที่ไม่มีวันตาย แต่ต้องเข้าใจหลักให้ถูก กำไรไม่ได้มาจากซื้อถูกขายแพงเสมอไป แต่มาจากทำเลและเวลา คนที่รวยจากที่ดินจริง ๆ คือคนที่ถือที่ดิน prime area ที่คนพูดชื่อทำเลแล้วรู้ทันทีว่าดี เช่น สีลม สุขุมวิท หรือใจกลางเมืองใหญ่ ที่ดินแบบนั้นไม่ต้องอธิบายเยอะ คนอยากซื้อเอง แต่ที่ดินเข้าซอยลึกต่อให้ราคาถูกก็อาจขายไม่ออก อสังหาไม่ได้รวยเร็ว แต่มันรวยแน่ถ้าคุณถือพอ ตอนที่ 7 เวลา ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ในโลกนี้มีสิ่งเดียวที่ทุกคนมีเท่ากันคือ เวลา แต่สิ่งที่ต่างกันคือ เราใช้มันยังไง ผู้เสวนาทุกคนเห็นตรงกันว่า อย่าประหยัดกับสิ่งที่ซื้อเวลาได้ หลายคนเช่าห้องถูกแต่ไกลที่ทำงาน ใช้เวลาเดินทางไกลไปกลับวันละ 4 ชั่วโมง ใน 1 ปีเท่ากับคุณเสียเวลาไปกว่า 1,000 ชั่วโมง นั่นคือ 40 วันของชีวิต หายไปโดยไม่ได้อะไรกลับมาเลย ลองคิดใหม่ครับ ใช้เงินเพื่อซื้อเวลา เช่าห้องใกล้ที่ทำงาน จ้างแม่บ้านช่วยงาน หรือแม้แต่จ่าย YouTube Premium เพื่อประหยัดเวลาในชีวิต เพราะเวลาที่ได้คืนมา คือพลังงานที่จะใช้สร้างรายได้ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตอนที่ 8 ถ้าเริ่มใหม่จากศูนย์ทำได้ไหม ผู้เสวนาหลายคนยืนยันว่า ถ้าเริ่มใหม่จากศูนย์ ไม่มีเงิน ไม่มีconnection แต่ยังมีสมอง ความรู้และประสบการณ์ พวกเขาก็สามารถกลับมาสร้างความมั่งคั่งได้อีก เพราะความรู้ไม่เคยถูกยึดไปได้ บางคนบอกว่าใช้เวลา 5-10 ปีก็กลับมาที่จุดเดิมได้ บางคน 15 ปีก็ไปได้ไกลกว่าเดิม สิ่งสำคัญคือ แนวทางที่ใช้เริ่มใหม่ ถ้าต้องเป็นลูกจ้าง จงทำให้ตัวเองมีคุณค่าเกินเงินเดือน คิดแทนนาย คิดแทนลูกค้า ทำงานเหมือนเป็นเจ้าของ คนแบบนี้จะไม่มีวันถูกแทนที่ ขอหุ้นแทนเงินเดือน ถ้าทำงานในบริษัทเล็กที่มีอนาคต ขอส่วนแบ่งเป็นหุ้นแทนค่าจ้าง เพราะหุ้นของบริษัทเล็กตอนนี้อาจกลายเป็นทรัพย์สินหลักในอนาคต ใช้ความรู้เก่าต่อยอดความรู้ใหม่ โลกเปลี่ยนเร็ว แต่ความรู้ด้านการเงิน การลงทุน การตลาดออนไลน์ ยังเป็นอาวุธที่ใช้ได้เสมอ ตอนที่ 9 สรุป โอกาสยังมีเสมอถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้ โลกวันนี้อาจดูยากกว่าเดิม แต่ความจริงคือโอกาสไม่ได้หายไป มันแค่เปลี่ยนรูป คนที่ยังยึดติดกับวิธีเก่า จะรู้สึกว่าทุกอย่างแย่ลง แต่คนที่เรียนรู้สิ่งใหม่ จะมองเห็นโอกาสในวิกฤตเสมอ ถ้าคุณยังมีแรงผลักดัน ยังใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ยังไม่หยุดลงทุนในความรู้ คุณยังมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งได้เสมอ เพราะสุดท้ายแล้วความมั่งคั่งไม่ได้วัดกันที่เงินในบัญชี แต่วัดกันที่ความสามารถในการสร้างมันขึ้นมาใหม่ อย่ารอเวลาให้พร้อม เพราะเวลานี่แหละคือทรัพย์สินที่สำคัญที่สุด ขอบคุณที่รับฟังครับ นี่คือ VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า และพบกันใหม่ในตอนหน้า